สุดสัปดาห์เนาะก็จะมีการเขาเรียกว่าเราจะชวนไปชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนนะครับไม่ใช่ม็อบนะฮะอันนี้เป็นกุ้งนะฮะ
อืม เออนึกว่า ม็อบน้องกุ้ง
ม็อบกุ้งแต่ว่าไม่ได้ไปก่อการอะไรครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ขอนะครับปิดท้ายสัปดาห์นี้ครับมีแหล่งท่องเที่ยวมาแนะนำให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับในเดือนหน้านะครับก็จะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่ากุ้งแดงน้ำจืดจำนวนมากมาเดินขบวนครับ
ม็อบน้องกุ้งเหรอ เออ อ๋อฮะฮะ ฮะฮะ เดินยังไงเออ
อ่าเขาเดินเป็นขบวนเลยนะฮะอ่าซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่ปีหนึ่งอ่ะจะเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวที่จังหวัดอุบลราชธานีณแก่งลำดวนปีนี้ใครจะไปชมต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแล้วก็ตรวจสอบสภาพภูมิอากาศให้ดีนะครับ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ที่แก่งลำดวนนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองขอนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับลักษณะของแก่งลำดวนเนี่ยเป็นแก่งหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ครับ
มีสายน้ำลำนะครับลำโดมใหญ่ไหลผ่านแล้วก็แก่งหินที่กระจายไปทั่วอย่างสวยงามนะครับเหมาะแก่การเที่ยวชมและพักผ่อนนะครับโดยแก่งลำดวนเนี่ยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันอยู่แล้วนะฮะนอกจากนี้นะครับบริเวณแก่งลำดวนเนี่ยยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ก็คือในเห็นนะมีเรื่องกุ้งเดินนะครับ
เออ
จำนวนมากนะครับคือคือกุ้งจำนวนมากนะครับจะพร้อมใจกันขึ้นมาเดินบนเขาเรียกพลานหินบริเวณแก่งลำดวนนะครับ
ฮะ
กุ้งตัวเล็กๆเหล่านี้จะเดินพากันเดินทวนกระแสน้ำนะครับของสายลำน้ำโดมใหญ่ที่ไหลเชี่ยวกรากนะครับในช่วงฤดูฝนนะฮะแล้วก็ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นให้ได้ชมนะครับกันปีละครั้งเท่านั้นในช่วงเดือนกันยายนของทุกปีนะครับทั้งนี้เทศกาลชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมกุ้งเดินขบวนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายน
ครับ
หกสิบห้า นะครับมีการเปิดเข้าชมนะครับระหว่างเวลา
ครับ เออขายตั๋วไหม
สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและก็สัตว์ป่าอุบลราชธานีหรือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและก็สัตว์ป่าอุบลราชธานีตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็สำหรับขั้นตอนการเข้าชมปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนนี้นะฮะก็ต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะครับเข้าชมเตรียมไฟฉายใส่แมสให้พร้อมนะฮะแล้วก่อนเข้าพื้นที่ก็ตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์จากนั้นเนี่ยก็เข้าประจำจุดเพื่อรับฟังข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ข้อควรปฏิบัติในการเข้ารับชมกุ้งเดินขบวนครับเนี่ยกุ้งแดงนะครับเนี่ยเดิน
ฮะ ครับ เออ
เดินขบวน
ถ้าต้องเตรียมไฟฉายแปลว่าต้องไปกลางคืนใช่ไหม
ใช่กลางคืนครับเปิด สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ
อ๋อฮะเนี่ยคนไปดูกันเต็มเลยคุณก้องเห็นไหม
อ่าครับ ครับ
โอ้ตื่นเต้นนะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะ
ครับ ปีละครั้งเองนะฮะ
อ่า
อ่านะ
เราก็เก่งนะเราก็รู้ว่ามันจะมาช่วงไหนเนาะ
ครับ <laughs> เขาก็มีคาดการไว้นะครับวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยาครับใครว่างใครอยากไปเที่ยวก็เชิญ
นะฮะ ครับ ครับคุณผู้ชม อ่าคุณผู้ชมไปดูอย่างเดียวอย่าจับไปทำกุ้งเต้น
อย่าก็พอครับกุ้งเต้นซื้อตลาดแล้วนะฮะ
อ่าอย่านะ ซื้อตลาดเอานะ
ครับ
นะฮะปล่อยปล่อยเขานะได้มีอะไรแปลกๆนี้เราจะได้มีอะไรดูทุกปีทุกปีนะ
ครับ ครับผม
เออนะครับช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับผม
ครับ